ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร เรื่องขอให้แก้ไขความเสียหายโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ และตั้งคณะกรรมการสอบสวน คณะกรรมการว่าด้วยการพัสดุของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา และคณะกรรมการตรวจการจ้างเสียงข้างมาก โครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ตามที่กระผมได้มาส่งหนังสือร้องเรียนถึงท่านในฐานะผู้บังคับบัญชาของเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร กรณีขอให้ระงับการตรวจรับงานก่อสร้างโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ตามสัญญาจ้างเลขที่ 116/256 วงเงิน 12,280 ล้านบาท อันเนื่องจากการก่อสร้างบางรายการมีลักษณะที่ไม่เป็นไปตามข้อสัญญา และหรือวัตถุประสงค์ของสัญญา คือไม่เป็นไปตามสเปค กล่าวคือ 1. งานพื้นไม้ตะเคียนทอง ในโครงการนี้ต้องใช้ไม้ตะเคียนทองกว่า 27,500 แผ่น ความยาวแผ่นละ 3 เมตร แต่ปรากฏว่ามีไม้กระยาเลยจำนวนมากถึง 7,500 แผ่น และความยาวไม่ถึง 3 เมตร มาใช้ในโครงการนี้ ซึ่งต้องมีการตรวจสอบโดยละเอียดทุกแผ่น ว่าเป็นไม้ตะเคียนทองจริงหรือไม่ อย่างที่ 2 กรณีของไม้ ต้นไม้ยืนต้นที่ตายลงกว่า 100 ต้น ปรากฏว่า มีการปลูกทดแทนไม่เป็นไปตามข้อกำหนดในสัญญา และประการที่ 3 งานสถาปัตย์และงานตกแต่ง การใช้หินแกรนิตอินเดีย สีดำที่มีคุณภาพเป็นไปตามที่ทางราชการกำหนดหรือไม่ และสุดท้ายการก่อสร้างถนนและทางเดินเท้าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ จึงขอให้ ท่านอาจารย์วันมูหะมัดนอร์ มะทา ตั้งคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องนี้ และดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ